โอ้โหช็อตนี้คือน้ำลายไหลแล้วครับ น้ำปลาร้าหวานครับเอามาราดกับปูม้าแบบสดๆนะ เมนูนี้ให้กี่คะแนนครับ10 คะแนนเลยมาม่าโอ้โหเสียงปรบมือให้แม่บุ๊กด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ตามให้ละเอียดเลยครับเอาแล้วจ้ะ อ่ะคนให้เข้ากันครับโอ้โหทุกคนโคตรน่ากินเลยครับดูครับ
หมี่ยังกรอบอยู่เลยป่ะป๊า
มาของกินด้วย เมนูนี้เพื่อนๆไปทำตามดูมันจะเป็นแบบนี้
อร่อยมาก
นี่ กรอบไหม
อือหือ
ตัวเองวันนี้เรากินเสร็จแล้วเราจะพาไปเที่ยวต่อนะโอเคก็เมนูนี้น่ากินจังเลยตัวเอง นี่ โอ้โหเธอ
มูมันตังมูมันตัง
<laughs> งงมามจัง ข้าวซอยคืออะไรลูกรู้จักไหมข้าวซอยอ่ะ
ก็คือเลี้ยวไม่เข้าไปในซอย
ก็คือเลี้ยวเข้าไปในซอย
ย้อนกลับไปคลิปที่แล้วเฮียทำไม่สำเร็จ
กระเป๋าด้านหน้าเลยค่ะแม่ครู ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ จ๋าลูก ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยทำไมทำอย่างเงี้ย บีบี โอ้ยวางแผนซะดีเลยเฮียไปรับบีบีแล้วทำไม่สำเร็จเพราะจะแกล้งเขาอยู่ๆเขาขึ้นมาแล้วก็หาเจอเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คลิปนี้ให้โบเป็นคนไปรับ
อ่า
แล้วเฮียกับมิวจะแอบอยู่ข้างหลัง
อือหือ
แล้วจะติดกล้องไว้จะดูว่าถ้าโบไปรับเนี่ยบีบีจะคุยอะไรกับโบบ้างจะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่โบไปรับโบไม่เคยไปรับบีบีเลยนะโบนะจำไว้นะไม่เคยไปรับเลยนะแต่วันนี้ให้อภัยแต่วันนี้ให้อภัยไปดูแผนการวันนี้จะสำเร็จเปล่าไปวันนี้จะไปรับรู้สึกไง
ไม่ตื่นเต้นเลยเหมือนไปรับลูก
ซ้อมกันมีลูกไว้ก่อน
ใช่ซ้อมกันมีลูก
มีลูกกับใคร
มีลูกกับใครเดี๋ยวดูในอนาคตมีลูกกับใครเดี๋ยวดูในอนาคต
โอเคเดี๋ยวโบไปรับนะเดี๋ยวเฮียแอบอยู่ข้างหลังรถแม่จะมาไปรับหลานทำไม
ใช่ เอามาทำไม
ไม่แล้วแม่จะไปรับทำไม
นัดกันแล้วไง
นัดว่าอะไร
ก็จะไปถ่ายด้วย
มันรถมันเต็มไม่ต้องไปเข้าบ้าน
นี่คือครั้งแรกเลยนะที่เราไปรับบีบีที่โรงเรียนเดี๋ยวมาดู react ว่าบีบีจะรู้สึกยังไง
เฮียจะไปแอบข้างหลังกับบุ๊กไปนั่งอยู่ข้างหลังแล้วพอบีบีขึ้นมาเอาบีบีนั่งนี่นะเฮียอยากรู้ว่าจะคุยอะไรว่าทำไมพ่อแม่ไม่มารับ
ไม่แล้วโบก็บอกว่าบีวันนี้อยู่กับโบนะกับอาม่านะ
วันนี้นอนกับโบนะ
ไม่โบจะบอกว่าบีบีวันนี้กลับกับอาม่ากับ
ลุงจะร้องทำไม นี่ทุกคนดูสภาพแม่บุ๊กกับเฮียครับ นั่งกันอยู่ข้างหลัง
มาน่าจะชื่อสุธีอะทุกคน
เชื่อว่าอะไร
สุธีบอกว่ารถตู้ไหมครับ น่าจะนั่งสบายกว่า
ป้าบอกให้เอารถตู้มาและนี่คือสภาพเฮียครับ โอเคเดี๋ยวดูว่าบีบีขึ้นมาเป็นยังไงเฮียกับบุ๊กไม่ไหวแล้วครับ
เฮ้ย แล้วเด็กก็ต้องนั่งรอกันอย่างเงี้ยเหรอ เขาไปนั่งเป็นระเบียบแล้วเขาต้องนั่งเก้าอี้สีฟ้ารอค่ะ
อ๋อ
แต่ก่อนเรากลับบ้านกันไงวะเฮีย
ต่างคนต่างกลับเลยปิดกำแพงออกอะ
ต่างคนต่างกลับ สมัยนี้คือเด็กนั่งรอกัน สวัสดีค่ะ
ดีครับ
บี
บาทเธอบาท
ข้างหน้าค่ะบีมานั่งกับโกเร็ว บัตรไหนคะ อ๋อโทษทีค่ะเพิ่งมาครั้งแรก บีไม่ดีใจเหรอลูกโกมารับนะ
ดีขึ้นมาเลย
โกมารับไง
โอ
อุ้ย
้
เฮ้ยบีบี ปิดเลยป่ะพี่บุ๊ก นี่ค่ะ วันนี้ป๊าป๊ากับมาไม่อยู่นะลูก
เออมากับ
หนูต้องอยู่ให้ได้นะพี่หนูต้องอยู่ให้ได้นะพี่ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เป็นไงบ้าง
วันนี้มาเป็นออกโกได้ไหม
ดีใจไหม
คิดถึงป๊าป๊ากับมาไหมโอ้
เอาไม่พูดเลยเลย
ยโกโก้มารับครั้งแรกโกมารับครั้งแรกเลย
ทำไมเขาไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
เขาก็อึ้งอยู่เป็นไงดีใจไหมล่ะบี พูดอะไรให้โกรู้สึกดีหน่อยลูกบีบีคิดถึงป๊าป๊าออกมาไหม ไม่คิดถึงด้วยแล้วรักโกโก้ไหมโอ้
เออ
ยวันนี้โกโก้จะซื้อบาร์บี้ให้บีบีโอเคไหม
โอ้โห
เย้
พูดก่อน
ใครโทรมานะ อุ๊ยบีใครอะ
อยู่
<laughs> พ่อมัน พ่อบี
ทำอะไรลูก คิดถึงนะ เดี๋ยวป้ากลับไปรับนะ โอเคไหม
เดี๋ยวป๊ากลับไปรับโอเคไหมลูก
ตอนนี้ป้าไม่ไหวลูก ป้าเหนื่อยมากลูก เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
บีได้ยินคนเดียวปะเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ยตายแล้วเสียงใครวะ อุ้ยใครอยู่ข้างหลัง
มีป้าไม่ไหวแล้วลูก มันเหนื่อย
แกล้งหนู
เอาเป็นว่าวันนี้หลอกบีบีสำเร็จฮะโอ้โหสำเร็จฮะแต่เฮียกับบุ๊กนี่คือเกือบแล้วทุกคนเกือบหลอมรวมเป็นตัวเดียวกัน
สำเร็จ
โอ้โหคือแบบ
ตัวเองก็ไม่ใช่เล็กๆก็ทำอะไรกัน
ใช่แล้วอยู่ข้างหลังแม่รู้สึกไง พี่บีถ้าเกิดแบบป้าไม่มารับอย่างนี้บีบีจะทำยังไง
โอ้โหรักมากพ่อคนเนี้ย
โอ้ ดีใจกลับมาถึงบ้านนะทุกคนแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยนะฮะพร้อมที่จะทำเมนูให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับตอนนี้แม่บุ๊กกำลังวุ่นวายในครัวมากฮะขอเสียงแม่บุ๊กหน่อยครับ แป๊บนิดเดียวนะ <laughs> วุ่นวายมากตอนนี้ในครัว
หมายถึงป๊าป๊าเหรอคะ
ป้าไม่วุ่นวายนะป้าทำงานนะมาป้าทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะขอคนละ1ไลค์1แชร์1 subscribe ด้วยนะครับสวัสดีผู้ติดตามใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับตอนนี้บีบีก็ไปพักผ่อนกับโกโบอยู่นะครับเมนูที่แม่บุ๊กกำลังหั่นอยู่ตอนนี้นั่นก็คือ มะนาวดอง <laughs> ทำมะนาวดองใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่วันนี้ฮะทุกคนแม่บุ๊กคิดเมนูใหม่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับชื่อเมนูว่าปูนึ่งปลาร้าหวานแล้วไม่พอทุกคนกินกับตำหมี่กรอบทะเลเดือดเสียงปรบมือให้พวกเราด้วยครับ ดูแม่บุ๊กครับนี่ฮะไม่หยุดนะครับวันนี้ไม่หยุดนะครับรับลูกเสร็จปุ๊บทำอาหารต่อครับนี่ดูฝีมือการหั่นครับหั่นไปหั่นมาเข้าเนื้อครับ บางวันเฮียกินอ่ะทุกคนมีเศษนิ้วแม่บุ๊กติดเข้าไปด้วยมีเล็บอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นธรรมดาไม่มีปัญหา โอเคทุกคนวัตถุดิบที่เราจะทำในวันนี้มีอะไรบ้างไปดูกันก่อนครับ
I wanna be the life of the party. I wanna dance with somebody. Be cool.
I wanna be the life of the
มาถึงทำอะไรก่อนครับอันนี้
ทอดเส้นบะหมี่ค่ะ
ตำหมี่กรอบทะเลเดือดก็คือเราจะเอาเส้นบะหมี่อันนี้ครับทุกคน
ถูกต้อง ใช่ใช่ค่ะ
เป็นบะหมี่ที่ไปกินกับก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอามาทอดก่อนฮะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
มาเลยครับไปเลยจ้าซื้อมาแบบนี้แล้วก็มาทอดได้เลยนะไม่ต้อ่
ใช
งชุบแป้งอะไรเลยครับ
เขามีแป้งอยู่แล้ว
เขามีอะไรนะ
เขามีแป้ง
มีแป้ง ไปเลยครับทอดหมดนี้เลยไหมครับวันนี้
ใช่ค่ะ
ลงไปแค่2 นาทีเสร็จเลย
อือหือ
แบบนี้เลยครับที่เขาไปกินกับราดหน้าป่ะ
ใช่
ทุกคนคือน่ากินมากดูดิเดี๋ยวให้บีบีลองกินดูนี่จ้ามีกรอบมาเสิร์ฟแล้วค่ะลองทานดูนะคะ อร่อยบอกอร่อยนะ เป็นไง
อร่อย
ผ่านไหมครับ
อร่อยมาก
โอเคทุกคนหลังจากทอดเส้นเสร็จแล้วปุ๊บเราจะมาทำ
อือหือ น้ำปลาร้าหวานค่ะ
เพื่อที่จะมานึ่งกับปูม้าของเรา
ใช่ ต้องใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ
อันนี้เป็นน้ำปลาร้าของคุณโบสั่งซื้อได้ที่นี่เลยครับเดี๋ยวขึ้นไลน์แอดช่องทางให้หมดเลยนะครับหลังจากน้ำปลาร้าเสร็จปุ๊บก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับสูตรง่ายๆครับน้ำปลาร้าหวานครับที่จะเอามานึ่งกับปูของเราแล้วนี่ทะเลที่จะมาตำด้วยนะฮะเดี๋ยวเอาไปลวกหลังจากละลายเข้ากันดีเสร็จปุ๊บใส่
ใช่ น้ำเปล่าค่ะ
ครับเติมลงไปครับมาไอ้สูตรนี้คือคิดเองใช่ไหมไอ้นึ่งน้ำปลาร้าหวานเนี่ย
ใช่ค่ะ มาจากน้ำดองค่ะ
อ๋อเอาไปดอง
ใช่
ดองน้ำปลาร้าก็แบบนี้
ถูกต้อง
นึ่งก็แบบนี้เอาละเตรียมปูไว้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็
ใช่ค่ะ
ราดปลาร้าค่ะ
ไปครับแม่บุ๊คครับ
หอมมากเลยเหรอปะ
โอ้โหช็อตนี้คือน้ำลายไหลแล้วครับ น้ำปลาร้าหวานครับเอามาราดกับปูม้าแบบสดๆนะ เมนูนี้ให้กี่คะแนนครับ
10 คะแนน
10 คะแนนเลยมาม่าโอ้โหเสียงปรบมือให้แม่บุ๊คเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
หอมแก้มมาทีหนึ่งหอมแก้มมาทีหนึ่ง
มาสู้สู้
โอ้โห มาสู้ๆไปหลังจากนั้นเราเอาไปนึ่งเลยครับ
ถูกต้องค่ะ
มาจ้าลงไปนึ่งเลยครับนึ่งไว้กี่นาทีครับแบบนี้
8 นาทีค่ะ
โอเคหลังจากนี้เราไปทำตำทะเลเดือดกัน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวน้องบีบีจะมาตำ
ตำทะเลเดือด
ทำหน้าแบบว่ามี feeling หน่อยลูก
ทะเลเดือด
ไอ้นี่ได้ทั้งสายตลกสายสวยเว้ยมาถึงใส่อะไรก่อนคะ
ไม่ กระเทียมค่ะ
โอ้ยเขารู้แล้วนะเดี๋ยวนี้ว่าหยิบขึ้นมาปุ๊บเขารู้เลยอะ
ตามไปค่ะ
ไปเลยครับ เอาละฮะ
มาปิดให้หน่อย
เฮ้ย
มา ปิดให้หน่อยเร็วเดี๋ยวมันจะเป็นคนอื่นตรงด้วยมา
ต้องทำอะไรอ่ะ อ๋อต้องเอามือบังเอาไว้เอามาไม่ทำอย่างนั้นมันจะตำยังไงอ่ะโอเคละเอียดแล้ว
อันนี้ใส่อะไรคะ
พริก
อ่า
รู้หมดเลยนะอย่าบอกนะวันนี้นะว่าใส่อะไรบ้าง ใส่พริกจินดาปั่นครับ
พริกไม่ต้องตำ
โอ้โหเขารู้ว่ามันละเอียดไม่ต้องตำหลังจากนั้นใส่ลงไปครับ1ถ้วย
น้ำมะขามเปียก
หลังจากนั้นก็ใส่
น้ำตาลปี๊บ ไม่อย่าเพิ่งใส่
เอ้ยจะใส่เขาจะใส่เองมาโอ้ย
อย่าเพิ่งใส่หนูจะกินก่อน
ไม่ใช่เขาจะกลับมา
ทำไมมีคลิปไหนใส่น้ำตาลปี๊บเขาไม่กินบ้างอ่ะอ๋อต้องชิมก่อนใช่ไหม
ว่ามันเสียไหมใช่ไหมคะ
อ๋อชิมว่ามันเสียไหมกินได้ไหมคะ
ไม่เสีย
ไม่เสียกินได้ใส่ลงไปครับ1ช้อนครับตำครับเอาให้ละเอียดนะต้องเอามือบังไหม ไม่ต้องแล้วครับตอนนี้คือเก่งแล้วฮะหลังจากนั้นใส่อะไรต่อคะ
ดมกลิ่นก่อนน้ำเลยค่ะ
น้ำปลา
เฮ้ยได้ ไปเลยครับ1ถ้วยเลยครับโอ้โหเธอ
เค็มปี
หลังจากนั้นเราจะใส่
มะนาว
อุ้ยรู้เลย1ถ้วยแล้วก็ใส่
มะนาวค่ะ
เป็นซีกลงไปครับแล้วตามด้วย
มะเขือเทศ
โอ้โหเก่งมากๆป้าภูมิใจในตัวหนูนะลูกน้ำคือข้นคักเลยครับ
ป้าเหมือนปลาร้าเลยอ่ะ
มันไม่ใช่ปลาร้าลูกถูกต้อง
อุ้ยเสียงใคร
แมวตัวอื่นมา
ต้องไปจำจัดมัน
ป้าไปจัดดิ
มันมากัดป้องของเรา
ป้าปิดก่อน
ปิดอะไร
ปิดกล้อง
ได้ยินเสียงแมวตัวอื่นมากัดในป้องป้าปิดกล้องก่อนสิย้อนกลับไปดู
ปิดกล้องปิดกล้อง
โอ้โหมีสั่งปิดกล้องด้วยนะฮะ ตำทะเลเสร็จเรียบร้อยเราจะใส่อะไรคะ
ใส่ ปลาหมึกกุ้ง
ใส่ปลาหมึกลงไปก่อนครับอันนี้เราไปลวกแค่ไม่กี่วิเองเนาะให้มันแบบสุกๆนิดๆหน่อยๆพอทุกคนมันจะเด้งๆถ้าลวกเยอะไปมันจะแข็งเนาะมาพูดอย่างนี้แล้วป้าก็ต้อง หัวเราะเลยลูก หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
ป้าหนูอยากพากย์เสียงอ่ะ
อยากพากย์เสียงใช่ไหม
ใช่
หลายคนเห็นบีบีพากย์เสียงใน TikTok อ่ะลองพากย์เสียงให้ดูหน่อยว่าพากย์ยังไงบ้าง
ทุกคนบีบีกินไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเผ็ดเดี๋ยวบีบีทำให้ดูนะคะวิธีทำไปดูกันเลย
โอ้ ภูมิใจมากของแก้มหน่อย ให้รางวัลเด็กหน่อยเก่งมากเลยลูกนี่คือเบื้องหลังการพากย์เสียงครับหลังจากนั้นเราจะใส่อะไรต่อคะ
ถั่วครับ
ไปครับ1ถ้วยหลังจากนั้นตามด้วย
กุ้งค่ะ
กุ้งแห้ง1ถ้วย หมดจ้า และหลังจากนั้นเราก็จะ
คน
มันก็เราจะพูดเลยว่าคนอ่ะคนให้เข้ากันครับโอ้โหทุกคนโคตรน่ากินเลยครับดูครับ
ไปเถอะด้วย
โอ้มีสั่งพ่อ insert อ่ะมา insert ให้นะอ่ะบีบีตามไปนะทุกคนดูนะครับ เราจะ insert กันนะครับนี่ insert แล้วครับอ่ะบีบีทำหน้ายิ้มๆครับนี่ครับเบื้องหลังครับ insert ครับแล้วก็ตามไปด้วยครับ
อย่างเสร็จเรียบร้อยขอไปว่าจัดกัน
I feel harmony whenever you talk to me. What you see, I see. Start to look real promising. That's right. Can't change the fact that I and you were synchronized. Let me take the lead. Just a little bit of you'll see. Yeah, one day I'm gonna be loved by you. One day gonna be hugged by you.
มาแล้วจ้ะวันนี้ขออภัยนะทุกคนอาจจะมีเสียงดัง
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้ฝนตกหนักมาก
ใช่
หนักมากถึงมากที่สุดนะครับยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับอาจจะมีเสียงเปาะแปะเปาะแปะนิดหน่อยแล้ววันนี้เรามีปูอ่องที่เหลืออยู่นะครับสับอุ้ย บีบีช่วยป้าหน่อยเร็วร้อนมากปูอ่องทุกคนมาพร้อมยัง
เอาละค่ะ
มาขอกินก่อนเลยครับไปครับโอ้โห
เอาอะไรมาเอาปูเลย
คือกินไม่ถูกอ่ะ
มาอยากลองปูปลาร้าดูค่ะ
ป้าอยากลองนี่เลยครับตำหมี่กรอบทะเลเดือดครับนี่ฮะโอ้โหดูดิน้องบีบีตำเองทุกคน ไข่หมึกแบบเยิ้มๆเลยอ่ะ อือหือ
เป็นไงคะ
เฮ้ยมาอร่อยมากอ่ะ สุดยอด
อืม
อย่างที่บอกว่าตำหมี่กรอบนี่ฮะโอ้โหน่ากินไหมทุกคนข้าวเย็นวันนี้
มันเละนิดนึงค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ครับ ปูม้านึ่งปลาร้าหวาน
อร่อย
กินกับปูอ่องของเราจุ่มลงไปจ้ะแบบนี้ นี่ฮะ อันนี้เป็นผู้สนับสนุนหลักของเราคือปูอ่องนะครับ
อืม
มา
อะไรคะ
เอานี่ปูม้าจิ้มปูอ่อง ปูอ่องจะอยู่ในทุกคลิปนะทุกคนเพราะเป็นผู้สนับสนุนหลักของเรา ถ้าเราไม่มีปูอ่องเราก็จะไม่มีวันนี้นะฮะ ตอนนี้น้องบีนั่งเล่นอยู่ตรงนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาจะมาอีกกี่นาทีคะ5
อืม
นาทีเดี๋ยวเรียกนะ
อืมหมี่ยังกรอบอยู่เลยป๊าป๊า
มาขอกินด้วย เมนูนี้เพื่อนๆไปทำตามดูบะหมี่นี่ไปซื้อที่ไหนมามะ
อร่อยมาก ทั่วไปเลยค่ะบะหมี่ไข่เลยค่ะ
บะหมี่ไข่ใช่ไหม
ลองค่ะ
แล้วก็มาทอด
ใช่ค่ะ
นี่ฮะทุกคนดู มันจะเป็นแบบนี้ นี่ กรอบไหม
อือหือ
แต่ชอบมาลวกปลาหมึกวันนี้มากเลย ต้องลวกแบบนี้เลยปกติแม่บุ๊กลวกอ่ะจะนานไปหน่อย
อือหือ
มันจะแข็ง
ใช่ค่ะ
วันนี้มันจะนิ่มพอดี
อืม
กินให้อร่อยต้องกินแบบนี้นี่ครับ หลายคนถามว่าเฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วเหรอมาเลยค่ะ
โอ้ตกใจหมดปูออกไว้ก่อน เอาลูกก่อน
มือเปื้อนไหมคะ
ไม่เบื่อแล้วค่ะนี่
โอ้โหมือเละโอ้โหมือเละ
โอ้โหเสื้อมาเลอะไม่ได้มือเลอะคุณครูที่โรงเรียนจะรู้ไหมว่าเรียนเสร็จปุ๊บมาทำอะไรคะ
อยากกินอ่ะ
อ้าวอยากกิน
กินอันไหนอะลูกกินอะไรคะ
เอาป๊าป๊าหยิบอันนี้ออกไปสิ
ไม่มันเผ็ดแล้วลูก
อ๋ออันนี้เหรอ นี่ทุกคนอันนี้คืออะไรคะลูก
อยากกินปูอ่องอ่ะ
อืมเอากรอบๆก่อนใช่ไหมคะ
แม่ปูอ่อง
ปูอ่อง
ร้อนไหมร้อนไหม
อร่อยปูอ่องของบ้านเราสั่งซื้อได้ที่
ให้เฮีย
ต้องทำอย่างนี้ก่อน เอาเลยคะ
วันนี้อยากเอาวันนี้
โอ้อันนี้คือ
ได้เลยได้เลยค่ะ
หมี่กรอบของบีบี
อยากเอาอันนี้มาจุ่ม
กับปูอ่องใช่ไหมลูกอันนี้ค่ะ
เอา
Create ก่อนจะจุ่มต้องร้องเพลงอะไรนะจิ้มน้ำจุ่ม
จิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มก็จิ้มน้ำจิ้ม
อร่อยไหม create ใช่ไหมไหนๆจิ้มให้ป้ากินบ้างสิ เอาหมี่กรอบทุกคนจุ่มไปในป้วง
ไม่เราไม่เอาให้มันใหญ่
โอ้โหห่วงพ่อ <laughs> อย่าเอาเล็ก
ไม่ใช่เขาหมายถึงว่าเอาอันใหญ่ๆจิ้ม
ๆมาจิ้มค่ะอ่ะ จิ้มเข้าไปครับแล้วก็ ว้าวเลย อื้อหื
อุ้ยถล่มแล้วป๊าป๊าขอโทษค่ะ
อ มาม้า เอาฝาออกเลยกินต่อ
มามีพริกมามีพริก
เมนูเนี้ยไปกินกับผู้ชายไม่ได้นะ
เพราะอะไรคะ
เพราะมันต้อง
ถ้ากินตอนเดทแรกอะ
ป๊าลองดูเถอะ
เนี่ยตัวเองวันนี้เรากินเสร็จแล้วเราจะพาไปเที่ยวต่อนะโอเคก็เมนูนี้น่ากินจังเลยตัวเอง นี่ โอ้โหเธอ
มูมันตังมูมันตัง
หมูมังจัง
มามันเผ็ดมันมีพริกมาก
นะคะ
ไม่มีแล้วลูกป้าเอาออกให้หมดละอ๋อเอาพริกออกให้หน่อยค่ะ
แล้วนะคะ
เฮ้ยมาม่าวันนี้มาม่าลวกได้อร่อยมากทุกคนจะบอกว่าตำทะเลของน้องบีบีอ่ะรสชาติยังไงป่ะเหมือนตำไทย
อันนึงนะคะเดี๋ยวคุณแม่ทำให้ อือฮะ
หวานหวานเปรี้ยวๆแซ่บๆอร่อยมากเลยกินกับหมี่กรอบอะมะคิดได้ยังไงวะเนี่ย
จีบีดีจับจับจับเจเจซีจะบีบีบีบ
นี่ฮะ
บเบเจซีบบีบี ไอ
ใครนึกถึงรสชาติหมี่กรอบไม่ออกให้นึกถึงเกี๊ยวทอด เหมือนกันเป๊ะเกี๊ยวที่มันเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ โคตรอร่อยอ่ะ นี่ทุกคนแม่บุ๊กเอาปูอ่องไปใส่ถ้วยมาเสร็จแล้วทำไงคะ
นี่ค่ะ
เอาเส้นกรอบๆทุกคน
ใช่ค่ะ
บีบลงไปแบบนี้ แล้วก็ให้น้องบีบีเลยผู้ใหญ่ให้ของทำไงคะ
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้าแล้วเวลาคนเหนือตอบขอบคุณต้องทำไงคะ
ยินดีเจ้านาเจ้า
ยินดีจัดนักเจ้า ยังไงก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับปูอ่องที่สั่งซื้อกันเข้ามา ขอบคุณมากๆเลยทุกคนทุกวันนี้เราส่งของทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสแค่2วันนี้
อือฮะ
แพ็คแทบไม่ทันละ
อือฮะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับรอบนึงก็สั่งมา10กระปุก <laughs> บี
นุ
ตั้งชื่อเมนูนี้ว่าอะไรคะ
ปูอ่องผัดเส้นบะหมี่กรอบ
โอ้โห ได้พ่อมาเต็มๆเรื่องการตั้งชื่อเมนูปูอ่องผัดเส้นบะหมี่กรอบนี่มา
อยากกินข้าวซอยเลยค่ะ
โอ้นึกถึงอันนี้คำทำข้าวซอยได้นะข้าวซอยหมี่กรอบมาทำไหมใครอยากดูคลิปข้าวซอยมั่งเดี๋ยวแม่บุ๊ค create ให้ คอมเมนต์มา ข้าวซอยคืออะไรลูกรู้จักไหมข้าวซอยอ่ะ
ก็คือเลี้ยวไม่เข้าไปในซอย
ก็คือเลี้ยวเข้าไปในซอย บีบีอยากเป็นตลกหรือเป็นคนสวย
อยากเป็น ตลก
ตลกมาเป็นทางป้าแล้วกันเนาะมา
ฟ้าอร่อยอ่ะ
อร่อยมากไอ้เส้นเนี้ยคือทุกคนไม่ต้องทอดก็ได้ไปซื้อเกี๊ยวมาเกี๊ยวทอด 3-4 บาท 5 บาทอะรสชาติเหมือนกันเลย อือหือ พวกกินปูกัน ยังไม่ได้กินปูเลย
เราไปทานข้าวซอยแห้ง
อ่ะถ้ามาคิด create เมนูตอนนี้แบบว่ากระทันหันเลยจะทำข้าวซอยอะไร
ข้าวซอยหมี่กรอบผัดทะเลแห้งค่ะ
ไม่เอาแต่งชุดสิ
อะไรนะเขาพูดว่าอะไรนะ
เอาแต่ชื่อสิ
น้องเอาแบบชื่อสิแล้วถ้าเป็นบีบีคิดล่ะตอนนี้บีบีจะทำเมนูอะไรข้าวซอยอะไร
ข้าวซอยก็เลี้ยวข้าวซอยไง
ไม่ใช่เลี้ยวรถข้าวซอยลูกหมายถึงว่าข้าวซอยที่เป็นอาหารน่ะ จะทำเมนูอะไร
ผัดเส้นบะหมี่กรอบแล้วก็ยำทะเล
โอ้โห เป็นไงครับ4 ขวบครับขออวยลูกตัวเองหน่อยครับโอ้โหคิดเมนูให้ปลาได้แล้วเหรอ
อร่อยอ่ะ บีอร่อยมากเลยอ่ะ
บูม้าเอาไปนึ่งปลาร้ามันมีกลิ่นปลาร้านิดๆหวานๆเพราะใส่น้ำตาลกับปลาร้าลงไป
หวาน
คั่วเข้ากันใช่ไหมแต่ไอ้บะหมี่เนี่ยหมดผมบอกให้วันนี้บะหมี่ทอดกรอบเนี่ยกินกับอาหารทะเลโคตรอร่อย นี่ทุกคนให้ดู
มันยังกรอบอยู่เลยนะคะ
ใช่นี่ทอดทิ้งไว้นานมากเลยนะ นี
ประมาณกี่วันนะคะ
่ อันนี้ประมาณสัก4 วันแล้วใช่ไหมแล้วเราค่อยมาทำคลิป มันก็ตามด้วยปู
มามีพริกอ่ะ
นะคะ อ๋อมาไม่ออก
<laughs> ทำไมบีบีกินเผ็ดไม่ได้อะลูกเพราะอะไรอะ
เดี๋ยวหนูเผ็ดเดี๋ยวหนูเผ็ด
แล้วเมื่อไหร่บีบีจะกินเผ็ดได้ลูกเมื่อไหร่
ก็โตเหมือนป๊าป๊าก่อน
จะโตเท่าป๊าป๊าเลยถึงกินเผ็ดได้ใช่ไหมตอนนี้บีบีแค่ตัวเล็กอยู่ใช่ไหมลูก แล้วตอนเล็กๆกินอะไรได้บ้าง
ก็กินของว่างที่ไม่เผ็ด
นี่ครับปูนึ่งปลาร้าหวานจุ่มไปจ้า ปูนึ่งปลาร้านะทุกคนเนี่ย มา จุ่มไปจ้า
MFNR
ได้ยินปะ
ASMR
บีรู้จักเหรอ ASMR คืออะไร
คือลองเสียง
อ๋ออ่ะทุกคนเดี๋ยวบีบีจะกินแบบ ASMR มา อ่ะกินให้มีเสียง เคี้ยวใส่ไม้ด้วยเคี้ยวใส่ไม้ด้วย อ่ะกินอีกคำนึง
หมดแล้ว
จะหมดแล้วเหรอกินอีกคำนึงดู ASMR ของบีบีเขาไปดูมาจากไหนวะ
ใน YouTube
ขันติ
ดูขันติโอ้
อยากไป collab ช่องขันติบ้างเหรอป๊า
ใครรู้จักพี่ขันติบ้างน้องบีบีชอบมากนะครับติดต่อขันติติดต่อมาให้เฮียหน่อยเดี๋ยวพาน้องบีไปหา
บ้านเขาอยู่ที่ไหนล่ะ
บ้านเขาอยู่ที่ไหนล่ะ
ก็อยากไปหาเขาไหมล่ะ
บ้านเขาอยู่ที่ไหน
ต่อไปยังไม่รู้เลยบ้านเขาอยู่ไหนแต่ถ้าเกิดเขาติดต่อมาบอกว่าให้บีบีไปนั่งกินกับเขาไปไหม
อุ้ยป้าไปด้วยอุ้ยป้าไปด้วย
ให้ป๊าป๊าไปด้วยเหรอ
เดี๋ยวลงทางกัน
ASMR แบบพี่ขันติบีบีกินครับเอาละครับ ASMR ครับ
ว้ายยังไม่มีเสียง ไม่ใช่
เดี๋ยวป้ากินเป็นเพื่อนป้ากินเป็นเพื่อน ASMR นะดูนะ
ป้ากินเลยป้ากินเลยป้ากินเลย
เอานะพร้อมยังเงียบๆนะทุกคน
ตอนมันใหญ่เกินไปนะตอนมันใหญ่เกินไปนะ ป้าแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แล้ว
จะบอกว่าพรุ่งนี้เราจะพาน้องบีบีไป
ทะเล
ไปทะเลอีกแล้ว
เชียงใหม่ เย้ เชียงใหม่เจอกันนะคะทุกคน
เฮียสงสารแม่บุ๊กอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆถล่มเฮียอีกรู้ป่ะเพราะอะไร
ป้าถ้ามีคนมารับเราที่สนามบินเชียงใหม่เออวันไหนเราไปเราให้เขามา
หมาทำอย่างกับนักร้องเกาหลี
ไม่ใช่แล้วเราก็แบบ10 คนแล้วก็เราไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน
เอาว่า
อืม
ต้องป้าป้า
เดี๋ยวไปเชียงใหม่วันไหนจะประกาศแล้วใครที่ไปรับเราที่สนามบินพาไปกินข้าวกันก่อนเลยถ่ายคลิปด้วย
อืม
แม่เหมือนนักร้องเกาหลีนะลงมาจากเครื่องบิน ขอป้ายไฟด้วยนะอย่างนี้เลย เฮียบาสแม่บุ๊กน้องบีบี อย่างนี้เลยนะ
ถ้าไปถึงเราไม่มีใครเลยอะคะ
ก็ไม่เป็นไรไปกินกันหลังวน ทุกคน
ป้า
ดูดิ
ขนไอ้กล้วยติดคิ้ว
ติดคิ้วใคร
เนี่ย
ขนไอ้กล้วยติดคิ้วใคร ครับ แล้วบีบีทำไมสังเกตขนาดนั้นนะ เฮ้ยหมาม่าขำจริงอะ อะไร ใครเป็นคนเห็นอะ บีบีทำไมเป็นคนที่สังเกตขนาดนี้แล้วมันติดคิ้วมาได้ยังไงแล้วมันติดคิ้วมาได้ยังไง
นี่ไง
โอ้โห
บีบีบูมอดิตุ๊บ้าบ้าบ้าจะไปหากบิว
อ่ะป้าถามคำหนึ่งทำไมบีบีถึงชอบโกบิว
เพราะว่าโกบิวเป็นแม่กับบีบี
โอ้โห แล้วมา
มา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 ก็เป็นแม่เหมือนกัน
พอจะไปข้างนอกเดี๋ยวนี้จะทำให้ดูนะสถานการณ์เวลาไปข้างนอก บีบี วันนี้เพื่อนป้าโทรชวนไปกินข้าวข้างนอกอ่ะ
ทำไม หนูคิดถึงป้า
แล้วทุกคนจะไปลงไหมครับ ไม่เพื่อนป้าบอกว่าอยากให้ป้ามาคนเดียวมาเที่ยวกับเพื่อนเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคอมเมนต์มาอย่าง
อะไรนะ
คอมเมนต์มาอย่าง
อ๋อให้เพื่อนๆคอมเมนต์ใช่ไหมว่าให้ป๊าป๊าไปไหมใช่ไหม งั้นเพื่อนๆบอกแล้วบอกว่าให้ป๊าป๊าไปได้
โอ้ยป้าอย่าไปเถอะหนูคิดถึงป้าโอ้ยป้าอย่าไปเถอะหนูคิดถึงป้า
โอ้ย
งั้นหนูไปนะมาไปเที่ยวกับป้าฝนนะ
โอ้โหคือไม่ให้ใครไปเลยคือเขาไม่ได้ทุกวันนี้
มาม่ากับป๊าป๊าไปแล้วแล้วหนูจะอยู่กับใครล่ะ
อยู่กับพี่ปอง
อยู่พี่ปองไง
โอ้ยพี่ปองพูดไม่เป็นโอ้ยพี่ปองพูดไม่เป็น พี่ปองมันต้องเมียวเมียวเนี้ย
จริงๆนะเนี่ยวันนี้เพื่อนป๊าป๊าบอกเนี่ยบอกขอไปกินข้าวสองคน
อยากไปหากูบิว
ทำไมถึงชอบโกบิวเฮียป๊าป๊าถามอีกรอบนึง
อยากจะไปหาโกบิวเพราะว่าโกบิวเป็นแม่บีบี
โอ้
แม่โกบิว
โอ้
ลองเรียกสิถ้าแม่กบิวมารับไม่ให้
อ่ะถ้าเรียกแม่โกบิวมารับป๊าป๊าให้ไป
แม่โกบิว
เออถ้ามาแล้วป๊าให้ไปเลย
แม่โกบิว
ไม่มารับกลับบ้านแล้วลูก
ไหนแม่โกบิวอยู่ไหน โอ้แม่โกบิวมารับกลับบ้านแล้ว เขาบอกว่าอะไรป่ะบีบี
เขาบอกพรุ่งนี้เขาหยุด
ใช่ต้องถามบีบีก่อนบีบีทำไมถึงชอบโกบิว
เพราะว่าโกบิวเป็นแม่บีบี
โอ้โห
ป้ บ๊ายบายหนูไปก่อนแล้วแบบ
เฮ้ย
เอ้า
ทิ้งกับป๊าเลยเหรอไปเรียบร้อยครับทุกคนนะแม่โกบิว
อืม
เป็นแม่ของเขากล้องนู้นแบตหมดทุกคนมาต่อที่กล้องนี้นะจะบอกมาว่าป้าไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งมาคือเขามีลูกสาวเหมือนกันแล้วลูกสาวเขาโตแล้ว
อือฮึ อืม
เขารู้สึก
ลูกสาวตีออกห่างจากเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเขาต้องไปเข้าไปคุยอะ
อือฮึ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยรู้ป่ะลูกสาวบอกว่าอะไร
อือฮึ
หนูไม่อยากได้ความรักมากจนเกินไปพูดอย่างเงี้ย
อืม
เขาอยากต้องการอยู่ส่วนตัวของเขาบ้างอะไรเงี้ยเขากลัวแบบว่ากลัวความรักมากเกินไป
อือฮึ
เนี่ยก็เลยแบบเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
อืม
นี่ก็กลัวนะเพราะทุกวันนี้ขาดเขาไม่ได้เลยนะ
อือฮึ
แล้วเขาก็ขาดเราไม่ได้เขาจะอยู่กับเราตลอด24ชั่วโมงยกเว้นไปโรงเรียน
อือฮึ ใช่ค่ะ
หรือไปเล่นกับบิวอะไรเงี้ย
1 ถึง 10 ปีแรกนะคะเราต้องแบบให้ความรักเขาเยอะๆทุกคนเพราะว่าหลังจากนั้นนะเขาจะมีชีวิตเป็นของตัวเองค่ะ อืมเขาอยากมีอะไรที่แบบ
ทำใจ
อยากคิดเองอยากทำนู่นนี่นั่นโดยที่แบบเราไม่ต้องคอยช่วยเหลือเขาแล้วเพราะเขาทำเองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เขายังต้องการเราเพราะว่ามือเขาเล็กนิดเดียวปะถูกไหมบางทีแบบเวลาบีบีทำอะไรหกอะไรเงี้ยบางทีบุ๊กก็แบบก็อยากดุนะแต่พอมานั่งคิดก็คือเหมือนแบบเออก็มือเขาก็แค่เนี้ยเขาจะแบบให้ถือจับแน่นเหมือนมือของเราอะได้ยังไงอะไรเงี้ยบุ๊กก็อ่ะปล่อยเขาไปก็แค่สอนเขาแบบวันหลังต้องระวังให้มากกว่านี้นะคะลูกอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้ามันหกไปถ้ามันหกไปอย่างเงี้ยบีบีก็จะไม่ได้กินนะอะไรเงี้ยอืม
เขามือเขาแค่นี้ จะ แต่บางทีก็อาจจะไม่ ก็ต้องบอกเขาแบบนี้
ใช่เขาก็จะแบบถือระวังมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครอบครัวเราด้วยครับสำหรับวันนี้
ครอบครัวตัวบี
ขออนุญาต
ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับเจอกันที่หัวหิน